สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนเนาะพอๆกับช่องพ่อแม่มุกดา Channel เก่าพี่น้องมาพี่น้องมามื้อนี้ ข้าวปุ้นตีนไก่คือเก่าพี่น้องมื้อนี้เมนู แซ่บๆเหมือนกันมาเด้อบ่อยู่ทางไกลทางไกลต่างประเทศและนอกประเทศพี่น้องพี่ มื้อนี้ใส่ตีนไก่พี่น้อง ข้าวปุ้นน้ำยากะทิตีนไก่พี่น้องนี่มาแซ่บๆโอ้ยใบทูกับหัวกับหางพี่น้องเอ้ยนี่ คำใหญ่ๆคือเก่าเด้อ นี่ เว้ย อืม เห็นยาวๆคือเก่านะ มา มื้อนี้ผักแก้มบ่หลายพี่น้อง เอาหอมป้อมมีอย่างเดียวแล้วก็ หัวปีใส่เหงื่อหัวปีน้ำมื้อนี้หัวปีแล้วก็ผักบุ้งมาเด้อมาเด้อ อืม กำลังหิว ไป อืม อืม แซ่บ นัวมันคักบาด ต้องใส่ใส่เป็นนัวลายเด้อพี่น้องเด้อมา อืม ใส่หัวปีก็เลย เอ้ยบ่แม่นเห็นหัวปีก็เลยคิดอยาก ก็เลยเฮ็ดพี่น้อง อืม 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 งามคือเก่า ขออนุญาตใส่มือพี่น้อง มา อืม อืม ใส่ตีนไก่ อืม เปื่อยๆ กินยำได้ก็บ่เบื่อพี่น้อง ข้าวปุ้นบ้านเฮาน้ำ น้ำข้าวปุ้นบ้านเฮาแต่แต่เป็นน้ำข้าวปุ้นแบบไทยอะ ใส่กะทิหลาย ของไทยใส่กะทิหลายเนาะถ้าเป็นน้ำยาปลาของไทยนี่แซ่บแต่ว่าน้ำยากะทิอัน ของคนไทยแล้วแต่แล้วแต่ผู้มักเนาะ แต่ว่าข้อยหันกินได้อยู่แต่บ่ค่อยมัก นะ อืม อันนี้สิใส่กะทิน้อย ใส่กะทิน้อยกว่า แต่ว่าน้ำยาปลาครับ ของไทยแซ่บ ได้กินเนี่ย เดี๋ยวค่อยได้กินพี่น้อง ใส่อันนี้ น้ำไก่คือเก่า อืม อืม วันนี้มีเวลาเนี่ย ไป <coughs> ออกออกมาอัดคลิปอยู่เนาะ พระเจ้าเขียนมาบอกว่า มันมืด อยู่ห้องเขาบอกว่า อัพคลิป อัดคลิปคือมืดแท้นะมืดตื้อๆ ก็เลยเปลี่ยน เขาว่ามันมืดครับ มีคนหนึ่งคอมเมนต์มาเนาะ ก็เลย ออกมาอัดข้างนอก เวลาคลิปคือมืดแท้ป่ะนะ มา อืม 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 ปีใหม่นี่ผู้ใดให้ให้ไปเล่นน้ำกะ เริ่มให้กระปุนให้กินเลยเด้อ เพราะของมักกระปุนนี่มักคัก กินยำได้ก็บ่เบื่อพี่น้องกินยำได้ก็แซ่บคือเก่า บอกคนมักกระปุนแต่ว่าให้มีผักหลายๆนี่เด้อพี่น้องเด้อ ผักบ่หลายบ่กินได้ มามีแต่กระปุนอย่างเดียวกับ กินบ่แซ่บเนาะ อืม อืม งาม ทางคุณแดดทางนี้ คำ จักจะได้แต่ละมื้อนี่ จักยังไงแต่ละมื้อนี่ในในโลกนี่ก็ได้ สวัสดีปีใหม่ไปได้แห่ง เป็นไรต่าง โอ้ พี่น้องเอ้ย สิฮอดปีใหม่ไปได้แห่งเป็นไรต่างโอ้ทั้งคนปัดแดดทั้งพีปัดแจ้ง เฮ้ยทั้งคนปัดแดดทั้งพีคำโอ้หัวผิดมา อืม อืม ขาดบ่ได้ ตีนนี่ อืม อุ้ย โอ้ย ถือกันนี่ตัวเอง วันนี้อัดคลิปยาวหน่อยพี่น้อง เพราะว่ามีเวลาหน่อยหนึ่ง มีเวลาเด้มันนี้เวลาหลายเนี่ย ก็เลยอัดคลิปเพิ่ง บางมื้อก็อัดคลิปบ่เฮิงเพราะว่า เวลาบ่หลาย อืม เวลาน้อย อัดคลิปน้อย บางมื้อสิบนาทีบางมื้อก็ สิบห้า บางมื้อก็เจ็ดบางมื้อก็สามเนี่ย เวลามันน้อย แต่เวลาล่ะ เมื่อได้เวลาไล่ก็ละอัพไลน์ แต่อยากมามามา แซ่บๆเหมือนกันนี่ อืม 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 ยำกระดูก ยำกระดูกมันพี่น้องเออ อืม เขามาเลยจะลืมด้วยพี่น้องเนาะ กดไลค์กดแชร์นะ อย่าลืมเด้อ แดงขากแถวปวด ผักชีกับงามอยู่ได้แต่ว่าเก๋ นะ อันนี้ว่าความจริงเนี่ย เบิ่งงามงาม เอาเวลากินหลักแก่ กินจะได้กับแสบเพื่อเอามือเอามือเอามือหยิบเนาะ ขาไก่เปื่อย เปื่อยครับ เปื่อยจนกระดูกแตก อืม เบิดเลย ไปสู่เบิด ไผว่าอากาศอยู่กรุงเทพเย็น ฮ้อน เมื่อในที่เราคอย จนเปียก อืม เดี๋ยวก็ฮ้อนเดี๋ยวก็หนาว บ่เป็นตา เว้ย สิเบิดเด้อพี่น้องเออ ว่าสิบ่เบิดมาได้มาได้ มาได้รีบมาเด้อพี่น้องเอ้ย เอิ้นเบิดสู่ทุกคนทั่วโลกเลยนี่ เอิ้นเบิดทั่วโลกเลยนี่ มากินกับมากินนำกันนี่ กินห่อต้อนขึ้นเฮือนใหม่เนาะ โอ้ย ข้าวปุ้นอันดับหนึ่ง <coughs> ขึ้นเฮือนใหม่พี่น้อง ถ้าบ่มีข้าวปุ้นเดี๋ยวบ่คักอยู่บ้านมา ข้าวปุ้นอันดับหนึ่ง อยู่บ้านนะ อยู่บ้านข้าวปุ้นอันดับหนึ่งอยู่บ้าน ไอ้ข้าวปุ้น อืม อืม หมู่คู่เขาแล้วกันมั้ง โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ บ่ว่าทาง YouTube หรือทาง Facebook บ่ว่าทางเฟซเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย